เอา
ครับ วันนี้เราจะมา before after นี่ครับ คาปาครับ เรียกว่าอะไรเนี่ย not with คามอะไร วิตามินดี วิตามิน Q ค่า ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ด
ตัวเท่าไรครับนี่
เราอุ้มไปก่อนครับ
อุบไปก่อนครับ
ตอนนี้จะมาใส่กับยามาฮ่าครับแจ็คธรรมรัตน์
เดี๋ยวห้าแจ็คธรรมรัตน์นะครับ
เดิมๆครับ สายนี่ก็เดิมๆครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับตั้งแต่ซื้อมา
ครับผม
ครับ มาฟังเสียงครับก่อนที่จะเปลี่ยนครับ ปิอัพ neck
ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ยังครับปิอัพ neck ครับ ตู้ก็ใช้ตู้ แบดด็อกครับหมาเร็ว
มาเร็ว
ครับ เจ็ดห้าวัตต์ส่วน อี คิว ก็ เอาดีกว่าเดี๋ยวปั๊บแฟตตรงกลางหมดเลยครับ
อ๋อปรับแฟบไปเลยหมดเลยหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ เพื่อ ซึมเสียงครับ
เพื่อเพื่อเพื่อใครอยากซื้อนะครับคาบาตัวนี้ไปใส่
ครับ อันนี้เสียง แบบ
ยังไม่ได้ใส่
เออ
ลองลองฟังเสียงกันก่อนครับ
ตัวเน็ก
ตัวนี้
ตัวหน้าครับ โอเคครับ ต่อไป แจ็คผสมครับ ตัว เน็กแล้วก็มิดเดิล เอาใช่ไหม ค่อยป้องเนาะ ครับตัวกลาง ครับต่อไปตัว นี่ครับตัวกลางกับ ตัวนอก ตัวรองเยอะครับตัวสุดท้ายตัว humbucking ครับใหญ่ ใช่ป่ะ ครับสุดท้ายตัดคอยครับ คือตัว ตัวไหนวะ น่าจะตัวหลังเนี่ยเดียวๆครับ เป็นคอยละ
อธิบายอธิบายตัดคอยหน่อยครับ
จาก humbucking คู่ครับเหลือตัวเดียวครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ พอได้แล้วมั้งครับ
โอเคครับ เสียงแตกไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่เอาเสียงแตกนี่
ไม่เอาครับไม่เอา
เสียงแตกหน่อยเสียงแตกแบบตะกี้น่ะ
เอาจังหน่อยอะไร
เอาเสียงแตกจังหน่อยก็ได้อ่า
เสียงแตกแบบตะกี้น่ะ
ตัวนี้ตัวเน็กครับ เสียงมันก็ไม่ค่อยนั่นครับ ต่อไปตัวกลางเลยครับ
ครับ
สายเก่า ตัวท้ายครับ humbucking โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพักสักครู่ครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแล้วก็มาลองให้ดูครับ โอเคครับ นั่นเลย
เขากด
หยุดเลย
กดตัวนี้ไหม